Stanno godendo quella che si preannuncia come una grande serata di festa e di sport. E no, no! Ma che... Continua l'azione, la riconquista. Può tentare la conclusione. Adesso la difesa è riuscita a tagliare. Ha approfittato di un momento di incertezza degli avversari e prova il tiro.
เอาละท่านผู้ชมขออนุญาตอ่านแล้วกันนะครับผมเจอแผนหน้าสี่ครับผมดูครับสาม สอง หนึ่ง สี่นะครับผมโอ้โหเคยได้ยินแต่สี่ สาม หนึ่ง สองฮะอันนี้สาม สอง หนึ่ง สี่นะโอ้โหหน้าสี่ครับบอกกันเลยว่าแผนเขานี่บุกกระจุยหลังกระจายนะก็ตามที่พูดไปเลยนะคือบุกมันนะครับผมแต่ก็ต้องแลกมาด้วยแผงหลังที่ เหนื่อยเกินความจำเป็นนะครับผมนะ ก็เป็นแผนที่วัดใจอยู่เหมือนกันนะครับถ้ากองหลังทีมเราไม่ดี ก็ยวบได้เหมือนกันนะแต่ถ้ากองหลังเขาเอาเราไม่อยู่ทีมเขาก็ยวบได้เหมือนกันนะก็เป็นดาบสองคมสำหรับแผนเขานะครับผมนะก็เป็นวัดใจนั่นแหละนะครับผมนะ ก็ฝากด้วยนะโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ กดไลค์มาด้วยเอาแล้วฟาร์มาเต้หลุดมาก่อนฟาร์มาเต้จ่ายมาตรงนี้ให้เมสันเมาเรียบร้อยผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขึ้นนำไปก่อนครับผมจากเมสันเมาแหละครับผมโอ้โห นี่แหละครับบุกกระจุยหลังกระจายเหรอบุกกระจุยหลังกระจายเหรอไปก่อนในช่วงสองนาทีแรกแล้วทีมเขาบุกมาบ้างแมสซี่อ้าวเจอระปั๊บไปก่อนตรงนี้อือ แมสซี่เสียฟาวตรงนี้แหมแผนเขานี่ค่อนข้างสุดเลยนะ <laughs> เป็นวัดใจโคตรๆครับผม นุ่นเมเดฟบอมยามาก่อนครับมีลาเฟลเลเอาเก็บอยู่ เลเอาสวยตรงนี้แต่ชัดไม่ได้เอารับทีมเขาได้ส่วนมาเกมรับต้องต้องแน่นครับเกมรับต้องถอยอย่างแน่นแน่นแน่นอ่าแล้วไปพลาดตรงนี้โรนัลโดจ่ายมาทอสซาก็มีเดลิเคียมาก่อนครับเพื่อความปลอดภัยครับผมเราต้องเน้นทุกจังหวะนะเพราะว่าแผนเขาก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับผมนะ ถ้า เขามีโอกาสเขาจะยิงเราแน่นอนแล้วครับผมแบบนี้นะโอ้โหจนจนจนเสาแล้วผมตรงนี้กลับไปแล้วก็ยังไงเกียร์มาก่อนได้ผมโอ้โหไม่ได้เมาส์ออกมาเบลลิงแฮมติดอยู่ครับผมตรงนี้นั่งได้อยู่เมาแต่ก็ไม่ดีทีมก็ได้สมาวราชวรานออกมาตรงนี้ทอสซาทอสซาหนึ่งสองกับแรดฟอร์ดเอ้าเลเอาเหมือนกันมาทีมเขาแล้วก็เข้ากันมาก่อนครับ อืมทีมเรานี่จ่ายบอลติดขัดมากเลยครับวันนี้แต่อืมยังได้อยู่ เบิร์น สวยสั้นๆไปก่อนเมเดฟ เด็ดอืมเจอปาล์มอีกแล้วโจยคิมอีกแล้วผมทีมก็ได้เสริมมาเลียโนเลเมสซี่เมสซี่ยังไงปัดกลางมาตรงนี้เกี่ยวมาก่อนเดลิกส์และทีมก็ยังไม่ครั้นตอนนี้ดีกันไร ระยะไกลก็ต้องขอลองหน่อยครับผมสำหรับเดแคนไรเลยครับผม แหม นี่ครับผม ได้บอมยาวไปก่อน เปิดบอลไม่ค่อยแม่นแต่ฟาร์มบัตเทนจะเก็บไม่ได้ผมตรงนี้ทีมก็เก็บได้ครับสั้นๆกัน รามอสออกมาได้ตรงนี้แต่เจอเมาส์ผมปั๊มไปเมาส์จ่ายมาฟาร์มบัตเทนไม่หลุดครับแหมทีมเขาแผงเขาก็แน่นเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ใช่แบบว่าจะไม่แน่นเลยนะก็แน่นเหมือนกันนะ เมาส์ ไปที่เมเดฟเมเดฟออกมาอารับเลียวเลียวได้กระชากมาแล้วก็ตัดเข้าไปให้เมสันเมาไม่ได้ยิงครับติดเดอะบอยแม่เดอะบอยลงมาช่วยถึงนี่ครับอารับเป็นสถานการณ์สี่ต่อสี่เลยก็มีอเด อืมตรงนี้ทีมก็ตัดไปได้แล้วทีมก็มาได้ทอสซาสสถานการณ์สี่ต่อสี่อีกแล้วครับแต่ก็เจโรตัดไปได้ผม อ้าวแล้วตัดได้อีกแล้วทีมเขาโอ้โหแล้วยิงใกล้ตรงนี้อืมเลเล่เอ้าโอ้โหเดกาส่งเซฟแล้วก็เคลียร์มาก่อนได้ครับผมเกือบไปโอ้ยแต่ทีมเขายังมาต่อเนื่องครับผมจังหวะนี้ลิโอเนลเมสซี่เมสซี่ยังไงเมสซี่กระชากหนีหนีเปิดไหมอืมตีพื้นที่มันจะไม่ได้เปิดแล้วก็เคลียร์แต่ยังได้อยู่แล้วก็เคลียร์ไปก่อนผมเกือบไป แม่ทีมเขาได้ส่วนมาแต่ละครั้งนี่จะเป็นสถานการณ์สี่ต่อสี่นะหรือว่าห้าต่อห้าก็พูดได้นะเพราะว่ามีโรดี้ของเรานะครับผมแล้วก็มีเดอะบอยของเขานะผมแล้วก็เคลียร์มาก่อนโรดี้ นะผมทีมเขาได้ส่วนมาแต่ละครั้งนี่คือสถานการณ์สี่ต่อห้าตลอดเลยนะผม เอ้ยสถานการณ์ห้าต่อห้าตลอดแล้วก็เกี่ยวในโรนัลโดโอ้โหเดกา super save อุ้ย แม่เดกาโจโคกันนะนี้ครับได้ไปไม่รอดอีกแล้วทีมเราแม่เล่นยากยากลำบากจริงครับได้โรนัลโดพยายามจะพลิกตรงนี้อเดะบอกได้สวยคืนหนึ่งสองกันเมาส์ออกไปก่อนที่เลเอาไปหายใจหายก่อนที่เลเอาแล้วก็ double touch หนีไปหนีไม่ได้แล้วผมทีมเขาได้ส่วนมาคิวิดบอยแม่ตรงนี้ เล่นกันแบบไม่ได้หายใจหายคอเลยครับตรงนี้สวยครับอเด ไปทีมเราสวนบ้าง ไปครับผมอู้หูไม่ได้อีกแล้วนะเป็นสถานการณ์สี่ต่อสี่อีกแล้วไรท์เรเคียนไว้ได้เติมมาไรซัดตรงนี้ ข้ามคานไปครับเกือบไปโอ้โหทีมเขานี่เกมรุกดุดันจริงๆครับผมแหมแต่เกมรุกเรานี่มันไม่ดุดันเลยครับผม แม่ผมว่าต้องแก้เกมในช่วงครึ่งหลังครับผมเกมรุกเราเล่นลำบากมากนะครับตอนนี้เมาส์แทงยามาเลเอาแล้วเฟเลเอาเลเอาจังหวะนี้กระชากไปก่อนเลเอาเลาะหนีรอรอแล้วแต่ยังไม่เติมมาก็หมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกไปครับเรานำอยู่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะโอ้โหเด็กยาวันนี้เซฟอุตลุดเลยครับ แม่เป็นเขานี่แบบเป็นสถานการณ์ที่แบบว่าเมื่อบุกมาแล้วจะเป็นสถานการณ์ที่ห้าต่อห้านะครับเพราะว่าเขามีหน้าสี่คนแล้วก็มีเควินเดอะบอยห้อยหนึ่งคนนะครับคือแบบเป็นสถานการณ์ห้าต่อห้านะ คือแบบมันมากครับเกมนี้นะแต่เกมรุกเราแม่งติดขัดไปหน่อยว่ะถ้าแบบเกมรุกเราเซตได้ดีกว่านี้มีความใจเย็นกว่านี้ผมว่ามีโอกาสที่จะชนะได้สูงเลยนะครับ มีการบวกด้วยสองด้วยสามได้สูงนะครับมาทีมเขาได้เซตมาไรช์เลเอาเจอปั๊มไปก่อนตรงนี้สวย ออกไป เคียซ่า อีกทีแล้วก็ติดขัดอีกแล้วผมโอ้โหจ่ายบอลง่ายๆย้อนหลังเลยครับผม แล้วจริงก็มาเลียวเลียวเปิดไม้กัดสวยไปดีจะมาผ่านมาบิซาก้าอะไรหนูไปซ้อมมาใหม่นะออกมาก่อนนะเบลลิงแฮมฮาเล่นไม่ได้ตรงนี้แต่ทีมเขายังมาได้อยู่ครับผมทอซ่า อย่างไรครับตรงนี้ เบิ้ลไปก่อน ตามมีเสียงนกขออภัยครับ <laughs> โอ้โหมาดังเลยตอนนี้ครับเนี่ยเวลาผมทำคลิปแล้วมันชอบดังอะไรเนี้ยแบบมันมีสองอะไรแบบ ชอบมาดังครับผมแต่ทีมเขามาของจอนี้แดมาที่เมเดฟเมเดฟออกมาที่เลียวเลียวจอนี้ยังไงจ่ายไปที่ฮาเลนฮาเลนแทงยามาเอาแล้วชูเบลลิงแฮมได้หลุดมาเบลลิงแฮมกระชากไปก่อนกระชากแล้วก็จ่ายไปสั้นๆให้ชาร์จเรียบร้อยครับผมสองประตูต่อศูนย์ครับผม แม่อย่าให้ได้มีโอกาสนะครับผมนะมีโอกาสจิ้มเป็นหลุดนะครับนะ ถ้าผมตั้งตัวได้ไม่ไหนก็จิ้มเป็นหลุดนะครับผมนะเพราะว่าแผงเขามันแค่หลังสามเองนะครับผมนะ เอาละบิสน้องยังไงแตกมาเลเอาเบิร์นหนึ่งสองกันเลเอาไม่ไปครับผมแมววารานกินเหลี่ยมมิดเลยครับผมทีมเขาเซตกันใหม่สั้นๆที่รามโอ้รามอสบอมยาวมาเลยตรงนี้เดอะบอยเก็บได้คิมมิกทีมเขาจ่ายบอลแม่นมากครับทีมเรานี่คือจ่ายบอลโคตรลำบากครับผมจ่ายติดกันติดกันไปหมดเลยเมสซี่ยังไง double touch ยิงใกล้ตรงนี้เดเคอาร์ยังเซฟไปอย่างยอดเยี่ยมครับปฏิกิริยาผมตรงนี้เอาละทีมเราได้ส่วนไปเบิร์นไม่ได้ดูครับทีมเราแม่งจ่ายบอลติดขัดมากเลยนะนี่คือจ่ายง่ายๆเสียง่ายๆเสียตลอดแล้วก็ซัดไกลตรงนี้แหมเกี่ยวมาได้ยังก็ตามโรนัลโดอยู่โรนัลโดยังไงล็อกหลอกมาโรนัลโดจ่ายเข้าไปด้านในอเดเคลียร์เคลียร์เยี่ยมากครับเคลียร์ออกมาทางนี้ไม่เคลียร์ไปด้านหน้าล่ะเพื่อน โอ้มึงเคลียร์มาด้านข้างทำไมนี่ดีไม่เคลียร์ออกหลังนะโอ้โห และเป็นลูกทุ่มจากเควินเดอะบอยหรือว่าจะมากิมมิกหยอดเข้าไปติดอันแดแล้วอ้าว คือ คือกิมมิกเปิดไปแล้วแล้วก็ติดอันแดแล้วแล้วก็บอลอันแดกำลังจะออกหลังก็เด้งไปเดินเดอะบอยแล้วก็ออกไปให้ผมเลยก็เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูโอ้โห ไอ้กูนะผมตัวนี้แล้วยังไงฮาแลนด์พักสวยแล้วก็แทงไปเกียร์ซ่าแทงยาวมาไม่ถึงฮาแลนด์ครับเนี่ยทีมเราจ่ายบอลง่ายๆเสียผมทีมเขาจ่ายบอลโคตรแม่นครับผมนะ คือแบบแย่งยากมากครับผม คิมิกคิมิกจ่ายมาตรงนี้ที่สวยเลยและปั๊มไปตอซ่าสวยเลยโรดรีและตรงนี้เล่นกันก่อนนะผมสามเหลี่ยมไม่แม่นอีกแล้วนี่ครับจ่ายบอลง่ายๆไม่แม่นครับคือผมจะไปล็อกโรดี้นะเมื่อกี้แต่มัน แม่ไปล็อกวานบิซาก้าเฉยเลยผมงงเหมือนกันนะ เอ ไอ เกมแผ่นนี้เล่นยากมากแล้วก็ขอขอท้าทายหน่อยดิขอท้าทายเดลิกหน่อยเอาหนีมาได้ครับหนีเดลิกมาได้หนีมาเดลิกมาได้แล้วก็แทงออกมาไม่ถึงแล้วผมแต่ยังได้ฟาริโกเกียซ่าเกียซ่าโยเข้าไปกระชับนิดนึงไม่ถนัดเท่าไรสำหรับฮาเลนโอ้โหตรงนี้ครับเกือบไปเกือบบวกอุที่สามได้แล้วผม แม่ คือเป็นจังหวะไม่ถนัดนะเพราะบอลมาฉลับมาก่อนที่จะเข้าหัวฮาเลนนะเลยฮาเลนก็หม่งไม่ถนัดแล้วผม ก็เรียบร้อยไปเลยแล้วผมนะ อ๋อมีการกดเกมหลอกนิดนึงครับงงเหมือนกันนะผมจากนี้ และเดเคียบอมออกมาทางกับซ้ายตรงนี้พักได้สวยงามมากเกียร์ซ่าตัดออกไปเลยให้เลเอาไม่ถึงครับ จ่ายผิดอีกแล้วผมจะจ่ายที่ฮาเลนก็จ่ายผิดอีกแล้วเกมแพทนี้คือเล่นยากมากครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรมันจ่ายบอลไม่ค่อยตรงนะผมงงเหมือนกันเลี้ยวหนึ่งสองไม่ได้ผมและทีมเขาตัดได้อารับโรดรีมาที่แรดฟอร์ดอารับเดอะด็อกเตอร์ครับเดอะมุ่งครับคืนนี้ขอยิงให้ได้หน่อยนะนัดเจอลิเวอร์พูลและจังไงตรงนี้ยังไงพลิกหลบมาซ้ายซ้ายแล้วแล้วพลาดแล้วตรงนี้อืมมันไม่จ่ายจังหวะเดโรโรได้จบตรงนี้อ่าแล้วทีมเขาตีตื้นมาได้แล้วมันไม่จ่ายบอลน่ะ เวลาจ่ายก็จ่ายไม่ตรงเวลาจวนตัวก็จ่ายไม่ได้อีกทีมเป็นอะไรครับเนี่ย งงเหมือนกันกับเกมปัจจุบันนะเมาส์แทงยาวมาก่อนตัวนี้ไม่ได้ผมและทีมเขามาได้ครับ มาคัดแรดฟอร์ดเดอะมุงจ่ายมาเบรดี้เบรดี้ยังไงเบรดี้จ่ายมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดยังไงเปิดไหมเปิดหรือเปล่าเปิดครับไปได้เลยเคลียร์มาก่อนได้ตรงนี้แล้วก็เคลียร์ไปอีกทีครับผมอ้าวเลยฮาเลนพักด้านนี้เมาส์ไม่ได้ปล่อยให้เมนเดฟเล่นเมนเดฟแทงยาวมาไม่ถึงลาเฟลแล้วและหมดเวลาการแข่งขันไปเลยผมโอ้โหนัดนี้เกือบไปนะ คือจ่ายบอลก็ไม่แม่นครับนัดนี้ทีมผมนะ พอจวนตัวก็จ่ายไม่ได้นัดนี้ต้องชมที่สุดคือดาบิดเดเคอาร์นะครับ ถ้าไม่มี เด เค อาร์ นัดนี้บอกเลยว่าแพ้ยับเยินครับผมนะทีมเขาหน้าสี่ด้วยนะเล่นแบบนี้นะเล่นได้แค่นี้อุ้ย อดีต top เก้าพันครับอดีต top หมื่นเอาเถอะอุ้ยดูว่าแผนนะถ้าใครอยากลองไปเล่นก็ควบคุมเกมรับดีๆหน่อยนะผมผมไม่ถนัดหลังสามนะก็เลยผมไม่ได้เล่นนะผมนะถ้าใครอยากให้ผมเล่นหลังสามลองคอมเมนต์มาดูละกันนะเดี๋ยวผมจะไปหาแผนเด็ดๆมาจัดให้นะครับผมนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ฝากกันด้วยในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมอยากไปดูคอนเทนต์ต่างๆกดไปได้ที่ช่องนับหรือว่าตัวไอด้านขวามุมบน